สวัสดีครับผมเช้าวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ จากร้านสมจัน ซาวด์ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผมมื้อนี้มา อ่าวันนี้หยุดร้านนะครับ วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับหยุดร้านนะครับ เพราะว่าวันนี้เดินทางกลับบ้านมาเลือกตั้งนะครับ อยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพอดีมีโอกาสนะครับได้แวะมาเรียนกับพี่ชายนะครับคมซาวกาฬสินธุ์คมซาวแอนไลท์นะครับเมื่อคืนก็ไปเวทีเล่นนำกันครับพี่น้องเล่นมาก่อนหนาวครับ นะครับหนาวมากๆเลยเมื่อคืนอากาศเย็นนะครับ สนับสนุนโดยตู้ลำโพง พี Pro Sound นะครับ บ้านก็อยู่ติดกันนี่แหละครับผมบ้านอยู่ใกล้กันเลยนะครับกับคมซาวกาฬสินธุ์ นะครับอยู่นำกันมาแต่ใดครับแต่ว่าตอนนี้ทีมงานเพิ่นบ่ทันลุกอยู่ <laughs> ยังไม่ได้ตื่นนะครับเพราะว่าเมื่อคืนก็บุบา ฝ่าอากาศเย็นๆน่าจะถึงบ้านน่าจะตีสี่ตีห้าได้ครับทีมงานก็เลยยังไม่ได้ตื่นนะครับ <coughs> มื้อนี้ปิดมื้อนี้หยุดร้านนะครับเพราะว่าเดินทางมาอ่า มาต่างจังหวัดมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับตามระบอบประชาธิปไตยนะครับ โอ้ทีมงานเพิ่น พักผ่อนอยู่เพิ่นหลับอยู่นะครับ ก็มีโอกาสมาแวะเล่นมาเที่ยวมาเยี่ยมชม นะครับโอ้ตู้เสียงกลางเพิ่นนี่งามแท้นี่ อย่างสวยเลยครับตู้ เค เอส หรือว่าคมซาว โอ้แน่นอนแน่นอนครับ กูดังเพิ่น นะ ประมาณนี้แหละนะครับ โอ้ตู้อาจารย์อิดก็มีครับพี่น้องครับ โอ้โหตู้อยู่ตู้อยู่ <laughs> ตู้อยู่ตู้อยู่นอนอยู่ <laughs> เอาวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับมื้ออื่นก็เปิดร้านคือเก่านะครับพรุ่งนี้ก็เปิดร้านเหมือนเดิม วันที่สิบสองเปิดร้านตามปกตินะครับเพราะว่ามื้อนี้ก็ มาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกลับบ้านน่าจะค่ำนะครับผม กลับบ้านน่าจะค่ำนะครับ <coughs> มา <coughs> กลับบ้านก็เลย มาอัพคลิปวิดีโอแล้วก็มา แจ้งข่าวพี่น้องนะครับท่านไหนจะขายเครื่องเสียงนะครับ ผู้ใดสิขายเครื่องเสียงก็ติดต่อมาได้นะครับเบอร์โทรหน้าจอนี้เลยนะครับหรือว่าทำโทรมาตามนี่เลยตามป้าย พี Pro Sound เจ้าของเดียวกันกับสมจัน ซาวด์ นะครับ โซน นครราชสีมายาวไปถึงปากช่องเขาใหญ่เนาะ ช่วงปลายปลายเดือนนี้ก็น่าจะ ได้เดินทางไปปากช่องนะครับไป ดูเครื่องเสียงอีกเจ้าหนึ่งนะแล้วก็ ท่านไหนจะขายโซนนั้นนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับพี่น้องครับ ราคาที่ไปกันได้เด้อ <laughs> ราคาที่ไปกันได้นะครับก็ นี่แหละครับเบอร์โทรหน้าจอ แวะมาบ้านนะครับผม
สวัสดีครับผมโอ้เสียตัวนี้
อ๋อดีครับผม
เป็นละเชียนดิเชียนดิ
<laughs> เพิ่นนอนอยู่
โอ้ยว่าเอาตอกมาฝากไหม
เออ <laughs> เอาก็ประมาณนี้แหละนะครับ ประมาณช่วงปลายปลายเดือนมกราคม หกเก้า เนาะจนประมาณแล้วก็ช่วง ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ ถ้านี้จะขายเครื่องเสียงนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับนี่ มาแวะชมนะครับ หรือว่าอยากได้เวทีนะครับโซน ขอนแก่นกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดสารคามนะครับ ก็ติดต่อผ่านช่องทาง สมจัน ซาวด์ก็ได้นะครับ เวทีที่ไปเมื่อคืนนี่แหละ เวทีลงเต็มๆก็เวทีแปดห้องซับเบสสิบสองใบกลางอ่าสิบเอ้ยกลางแปดข้างละแปดนะครับ ระบบเสียงคมซาวด์นะครับ พอดีมาแวะชมมาเที่ยวก็เลยมาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ให้พ่อแม่พี่น้องฟังให้พี่น้องเบิ้งนะครับพอบ่เงียบบ่เหงาเนาะเอาก็ ปีใหม่นี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกทุกอย่างเด้อทุกท่านร่ำรวยแล้วขอให้รวยอีกยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ